สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมาเล่นกับ เอฟ ซี ของผมนะครับ แล้ว เออ เอฟ ซี อ๋อนี่ไง เอฟ ซี ผมมีมีสามคนนะ คนนี้เขาเขาพิมพ์บอกว่า เอฟ ซี คนนี้ก็บอกว่า เอฟ ซี แพนด้าก็บอกว่า เอฟ ซี คนนี้ผม add ไปแล้วนะ นี่มีอยู่สองคนที่ผมเป็นเพื่อน อ้าว อ้าว โกโจก็มา มีคนชื่อโกโจ ผม ผม จู่ๆก็มี เอฟ ซี มากันเต็มเลย จู่ๆก็มี เอฟ ซี มากันเต็มเลย มารุมผมผมขำแล้วนะทุกคน What What is that? อ๋ออ๋อ นากา Oh my god ไม่เคยเจอคนดังเลย ผมยังไม่เคย ผมยังไม่ค่อยดัง อะไรนี้ ใช่ครับ <laughs> ผมไม่ไม่ตกใจเหรอ หืม โคตรขำอ่ะทุกคน ไม่ตื่นเต้นด้วย ดีแล้วไม่ตื่นเต้นอ่ะ เมื่อกี้มีคนมาลุมผมกันเต็มเลยเนี่ย บางคนอาจจะเสียดายไม่ได้เล่นกับผมนะ ถ้าเข้ามาเร็วหน่อยก็คงน่าจะได้ เมื่อกี้เครื่องผมแหลกเครื่องผมก็เลยไม่ได้เห็นไงว่าใครเข้าเข้ามาบ้างไหม เอฟ ซี ผมเข้ามาหมดไหม ผมไม่เห็น อ้าวอ้าวล่วงล่วงล่วง ผมปีนต้นไม้ เปอร์ เปอร์เปอร์ ผมก็เป็น เกย์ ไม่ตื่นเต้นด้วย โอ้โหย จะคอมเมนต์บอกกันนะเมื่อ สกิบิดี้พวกนี้มันชอบวิ่งแซงไงตัวไหนโดนกินเลเซอร์มันก็วิ่งแซงกันไปเรื่อยๆนั่นแหละ เอาเผลอกดผิดไม่ได้มอง อ่ะ วันนี้ก็น่าจะสนุกอยู่ นี่ก็คือ เอฟ ซี ผมมาวางลงน้ำทำเพื่อ แต่ว่าก็ประหยัดพื้นที่เนาะ ถือว่าดีแล้ว มีนกมาทำรังไหมเนี่ย จะได้จะได้ขโมยไข่มากินเลย นี่ไงไข่ อ้าวไข่ร่วงมาแล้วแตกแล้วอะ ฮะ เออเอออัพอัพอัพ ร้าน laser camera นี่ก็ดีนะ ถือว่าใช้ได้เลยตัวนี้ ไม้กะทาก็ใช้ได้ เดี๋ยวเรามีเงินวางก่อน โอเค วางเป็นตัวด้านหลังเลย ทุกคนเคยฟังเพลงนี้ไหม ตึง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 ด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 ึง เอฟ ซี ผมมารู้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ว่ามันวางได้เนี่ย ผมยังไม่รู้เลย โอ้โหแล้วผมจะวาง นี่ยังไง วางทีพีมาไม่ได้ ของใครอ่ะ อือ เอ็น โอ คนไหน ไม่เป็นไรนะ ถือว่าก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าวางไม่ได้ก็วางตรงนี้ก็ได้ นั่น นั่น วางไม่ได้ วางที่นี่แค่ไม่ได้มันเกะกะพื้นที่มากเลยอ่ะโหย มาด้วย อัปเกรดก็มา เครื่องผมเริ่มแหลกแล้ว เออกว่าจะวาง หาที่วางได้สักที เป็นไง มองด้วย อ่ะ อัปเกรดขั้นแรก จะบวก สองหมื่นห้าพัน ผมก็เป็น ผมเอามาไม่ทัน มีใครมีตัวดีๆบ้าง มันเลือดเยอะ ใครช่วยต้น ต้นได้หน่อยนะครับ อ่ะ damage สองพันจากเจ็ดร้อยห้าสิบมา damage สองพันมีอะไรเปลี่ยนแปลง เขา เขามา เขาตรงนี้มา โอ้โห คอมเมนต์กันเต็มเลย เอาแต่ พิษ กับตัวฟาร์มก็กิน ครีน ที่วางอยู่ อ๋อ เอฟ ซี บอกกันด้วย มีแค่นี้ ก็ไม่เป็นไรนะถือว่าจะมีตัวน้อยแต่ก็ happy นะที่ได้มาเล่นกับผม ได้เล่นกับ เอฟ ซี สองคนเลย โอ้ยในกระเป๋ามีเยอะกว่านี้ <laughs> เยอะกว่านี้โอ้โห ซินิมาของ เอฟ ซี หรือเปล่าหรือของใคร เดี๋ยวค่อยมาตอบในคอมเมนต์กันแล้วกันว่าเป็นของใครนะ ไททันซินิมาเนี่ยของใครช่วยคอมเมนต์ด้วย โอเค ก็บอก ก็บอกว่า เอามาไม่ไททันในกระเป๋า เฮ้ย โอ้โห นี่มันจะบ่นอะไรกัน Oh no! นี่ก็คือจะเล่นผ่านแล้วเนี่ย อย่าบ่นกันเยอะ จะเล่นในผ่าน โรโบ เอาเห็นเลยมาไว้ตรงนี้เลย โอเคงั้นมาเขาเขาขายละ จะเอามาวางไว้ตรงนี้ อือฮึ ทำไมมันได้ละครูดาว หือเลย อืมทำตีแบกแตก แตกหนึ่งผมไม่สวย อืม เลื่อยก็โจมตีได้ดี ตัวนี้เริ่มตันแล้ว ตัน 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 ไม่ได้ตันอย่างเดียวแล้วโหดด้วย ขอดูตาราง ไม่มีใครมีเงินเยอะมาก โอ้โห เอ๊ะ มีกี่คนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ห้าคนเลย โอ้โห มีคนมาเจอผม ผมด้วยเนาะ อุ้ย อุ้ย พิษมาแล้ว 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 พิษ พิษคือตัวที่สโลว์ได้นะเนี่ย ดี ดีมาก ตัวปืนพิษ เล่นผ่านนะ ตัวปืนพิษอะถ้า ถ้าซินิมาเหมือนกันนะ เล่นผ่าน ซินิมาก็เล่นผ่าน แต่ที่รู้คือผมจะต้องอัพ แบก อืม แตกแล้ว อ่ะ จะเดินมาทำไม โอเค แตกแล้ว อืม ทำไมไม่ ไม่อัพให้เวลตันก่อนแล้วค่อย แล้วค่อยอันนี้ทีเดียวเลย อู้หู ตัวไหนติดปรสิตอยู่ใกล้ๆนี่ดึงออกได้เลยเนี่ย อยู่ใกล้ขนาดนี้ผมอาจจะติดปรสิต ติดนี่โหเดินไปโคตร easy อ่ะ แบบไม่เอาไปไกลเลยอ่ะ บอกว่าใครติดปรสิตเหรอเดี๋ยวฉันดึงออกให้ อยู่ไม่ไกลซะด้วย ดูสิคน ที่มีเงินแปดร้อย ไม่แปดพันเอ คนน่าจะต้องเก็บให้เท่าผมเลย แบก แบก ไม่แตกเอา อืม เรียบร้อย ทุกคนเคยฟังเสียงนี้ไหม ปิง ปิงนอส เดี๋ยวคือต้องเก็บเงินละ มอนสเตอร์จีเดิมแฟนอ กัน นี่แหละมันจะโผล่มานะ ออโต้เลยว่างั้น อืมเรียบร้อยโดนกันเต็มโดนโดนโดน โดนกันไปเรื่อยๆ ตัวใส่แว่นก็โดน ไปรับ damage ด้วยตัวใส่แว่น นี่เป็นไงอย่างเก้ เกรดเพิ่ม แบก ร้อยมีเงินแล้ว ตัวไหนติดปรไซเนี่ยฉันรออยู่ ตัวนี้บอกเฮลิคอปเตอร์สปีกเกอร์ บอกว่าฉันรออยู่มากันเร็วๆสิเจ้าปรไซ แบบนี้ที่รู้คือไม่ค่อยมีปรไซเลยนะ ไม่ค่อยมีปรไซเยอะมาก บอกเลยว่าแบบนี้นี่คือเอาตัวนี้มาก็ อะ เมื่อกี้หมีแพนด้า หมีแพนด้ากังฟูแพนด้านี่แหละมั้ง นี่ นี่ไอ้ไอ้ ไอ้เดี๋ยวผมจะไปสิงไททัน ไททันซีนีมาย่าสิงล่าง โอ้ผมได้เป็นไททันซีนีมาแล้วทุกคนดู ทุกคนเป็นไงดูเป็นไงผม ผมซิงแล้วผมซิงไททันซีนีมาแล้ว ผมคือไททันซีนีมาแมนอัปเกรด นี่เห็นตอนกระโดดด้วย เอ๊ะจะเวฟเห็นเท้าเห็นเท้าเห็นเท้า เอ้ยไม่ใช่ผมเป็นทางด้านคำว่าราแมนก็ต้องสิงไททันคำว่าราแมน ย่าย่าสิง สิงสิง สิง สิงได้แล้วเนี่ยทำไมแกนกลางไม่เหมือนกันทุกคน Beam super beam ไม่ super win นะ โอ้โห เดี๋ยวลองดูซิว่ามีที่ตรงไหนวางได้บ้าง ไอ้นี่นี่ผมอัพแต่ทีวีน้ำแข็งผมไม่สนใจตัวนี้เลยหรอ บอกว่า ไม่สนใจผมเลย แปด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  มันเร็วๆสิ เร็ว เร็วๆมาเร็วๆ ตุยตุยตุย แบกแบก ไม่จับตัวนี้ได้อย่างเดียว ว้าว ปื้อ ไหนขอดูสิ อันตรายครับผม อันตรายครับผม อืมโจมตีได้ดีมาก นี่ทุกคนผมทำเสียงเหมือนไหม มันเบาไปหน่อยท่านทีวีแมนเนี่ย ถ้าผมจะพูดเสียงเสียงแบบนี้มันต้องเอาเบาๆ อันตรายครับผมอันตรายครับผม ปุ้ม แบก แบกหนึ่งศพไม่สวยศพสวยสวยต้องแตก ไม่ใช่ด้วยเหรอศพสวยสวยต้องแตก กด เจ้ากด ปุ้ม คูดาวสิบ หนึ่งจุดสิบหนึ่งจุดหกวิ โอ้โห ปุ้มปุ้ม ปุ้ม ปุ้มปุ้มปุ้มตอนนี้จะ easy นะ แต่แต่ตอนที่มีบอสนี่จะไม่ค่อย easy ดึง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  ดึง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  Monster freedom banner hoofin turning everybody one two go. It's how when I walk I do only have for wolves that's the defense is who I be done me heart. โอ้ เต็มเลย เต็มหน้าจอนะดิ จะได้ขยายเพิ่มได้ เอาตัวนี้มาวางเพื่อที่จะ ทำให้มียาละ นี่ระยะไกลขึ้นด้วย ปุ้ม จี๊ด ปุ้ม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 แบ็ค บูมแบ็คดึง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  เสร็จ หนึ่งฮุบแบ็คดึงดึงดึง อือหือมันไงเรา อ้าววางอีกตัวหนึ่งละ ถ้าจะวางทีวีน้ำแข็งตรงไหนเนี่ย ให้วางไม่ได้ทีวีน้ำแข็งวางไหนเนี่ย จะวางตรงไหนเนี่ย โคตรโคตรกินพื้นที่อ่ะ มีแต่คนมีไททัน จนจะต้องมาวางตรงนี้เนี่ย อืม ผมต้องมาวางตรงนี้ นี่โดนไม้กระทาด้วย Monster Freedom เหมือนว่าไม้กระทามันจะทำไม่ได้ดีตรงนี้นะ เดี๋ยวขอเอาตรงนี้ก็แล้วกัน เอา ถึง ถึงไททันซีนีมาโอเคถึง กดกดกด เนี่ยไม่ใช่ปืนกดนะผมหมายถึงกด ให้กดให้ผมไม่ให้หมายถึงปืนกด เดี๋ยวผมบอก เอฟ ซี ทุกคนให้ auto skip กันเลย ผมก็ได้บอกไปแล้วนะว่า auto skip นี่ เอฟ ซี ผมยังอยู่ครบไหมเนี่ย ไม่ใช่ออกไปแล้วนะ โอเคยังอยู่ยังอยู่ เอลคือโอ้โหวางกันอย่างเยอะ มันจะวางไว้เลย ดูและทำสิ่งนี้มา What the
Let's go.
วางบนน้ำได้เลยหาที่วางก่อน บอกเลยวางได้แล้วไม่บอก อุ๊ยอืม วางได้แล้ว วางก่อนวางก่อนวางก่อนได้เปรียบคน เดี๋ยวมีคนมาวาง ผมก็เลยรีบวางก่อนเลย ตัวนี้มันเร็วเนาะ เร็วเดี๋ยวก็แตกหรอก อ้าวทำไมผมกดแล้วทำไมมันไม่ได้ เออ อัพตันแล้ว เรามาอัพตัวนี้ damage มันอยู่ข้างบนด้วย เนี่ย เดี๋ยวทุกคน ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ วงอยู่ข้างล่าง ยังเออ แล้วก็คือต้อง auto skip นะ เอฟ ซี ผมไม่ auto skip มันจะให้จบเร็วๆ เฮ้ยผมต้องคอมเมนต์บอกเนี่ย มันจะได้ โอ้โหตันหมดแล้วใช่ไหม ตัน ว่าตัน มันจะแพ้ครับ โอ้โห ผมได้บอกไปแล้วนะ จะให้ทุกคนอ่านเองผมเกลียดอ่านแล้วตอนเนี้ย อืมแตกแตก มาโอ้โหย ต้องเล่นให้โหดโหด โหดเข้าไปโหดกันเข้าไป แล้วแบตก็ตันแล้วอีกสองเวล อีกหนึ่งเวลอีกหนึ่งเวล อีกหนึ่งเวลก็ตันแล้ว ยา ยา โจมตี โจมตีกันเข้าไป โจมตี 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 ยา โจมตี โจมตี โจมตีเอาเลยสู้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  ผมมาอีกที่หนึ่งแล้ววางได้ด้วยจู่ๆผมไม่เจอเลย วางมั่วๆก็วางได้เฉยเลย วางมั่วๆมันก็วางได้เฉย อืมแบก ปุ้ม บูม ที่มันเลือดเยอะเพราะผมรู้สาเหตุเพราะว่าคนยิ่งเยอะ เลือดยิ่ง เยอะ แต่ที่รู้คือทำไมซีนีมา ทำไมมันเต็มเลย เต็มเลย มาอีกตัวนะซีนีมา โอ้โหแพ้ก็ไม่เป็นไร เพราะอย่างไงเดี๋ยวก็ไปเอาคลิปใหม่ก็ได้โอ้โห เร็วเกิน ทำไมแขนมันเป็นแบบนั้นเมื่อกี้ ทุกคนเห็นเห็นแท่งซีนีมาตัวนี้ไหม ตัวที่อยู่ด้านซ้ายผมเนี่ย อันนี้ตัวผมนะเนี่ยด้านซ้ายผมเนี่ยเมื่อกี้แขนมันเป็นอะไรแขนหักเหรอ
Let's go.
ไม่มีที่วาง เป็น สวยแล้ว ไม่มีที่วางเหรอ เดี๋ยวผมให้ช่วยเขา แต่ที่รู้คือแพ้ไม่เป็นไร แพ้ก็ไม่เป็นไร มา มา มาเลย บูม อ่านคนนั้นก็ขอกราบตัวลาเพียงแค่นี้กันด้วยนะครับบ๊ายบาย